สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ที่น่ารักทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ก็กลับมาพบกับวิชาภาษา Thai กับคุณครูแอนอีกเช่นเคยค่ะ ในวันนี้ EP ที่ 2 กับเรื่องใจหาย คุณครูแอนจะพาเด็กๆไปอ่านออกเสียงเนื้อเรื่องกันนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะไปอ่านออกเสียงเนื้อเรื่องใจหายกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราไปเริ่มอ่านกันเลย เรื่องใจหาย เช้าวันนี้ ลุงกำนันเชิญเจ้าของช้างทั้งหมดมาประชุมกันที่ลานวัด ภูผา น้ำใส และเด็กๆอีกหลายคนตามพ่อไปด้วย ลุงกำนันบอกว่า ฝนตกหนักทำให้ดินบนภูเขาถล่ม ต้นไม้ล้มเป็นจำนวนมาก ทางการเกรงว่าถ้าฝนตกหนักซ้ำอีก เกิดน้ำป่าไหลบ่า ต้นไม้จะไหลตามน้ำลงมาด้วย ทำให้หมู่บ้านข้างล่างเสียหาย จึงต้องการว่าจ้างช้างไปลากต้นไม้ที่ล้มมารวมไว้ในที่ปลอดภัย ใครจะไปทำงานนี้ให้มาลงชื่อไว้ หลังจากลงชื่อแล้ว ควานโพพ่อของภูผา และควานมิ่งพ่อของน้ำใส ยืนคุยกันอยู่ครู่หนึ่ง จึงเดินกลับมาหาเด็กทั้งสอง พ่อเอามือโอบไหล่ภูผา แล้วพูดว่า
พ่อต้องไปทำงานไกล ไปนานมาก ไม่มีใครฝึกลูกช้าง พ่อเลยจะพาใบโบก ใบบัว ไปปางช้างหลวง ซึ่งเป็นโรงเรียนฝึกลูกช้างของจังหวัด ใบโบก ใบบัวจะได้เก่งมากขึ้น ภูผาจะว่ายังไงล่ะ
ภูผาใจหาย หน้าเสีย ทั้งลูกคนลูกช้างไม่เคยอยู่ห่างกันเลย น้ำใสยื่นมือมาจับแขนภูผา มองหน้าให้กำลังใจ พ่อพูดต่ออีกว่า
ปางช้างหลวงอยู่ไม่ไกล นั่งรถไป 2-3 ชั่วโมงก็ถึงแล้ว ถ้าภูผาอยากไปหาเพื่อนเมื่อไร พ่อก็จะพาไป
ภูผารู้สึกดีขึ้น แล้วพ่อจะพาใบโบกใบบัวไปเมื่อไรครับ ภูผาถาม
วันมะรืนนี้ ไปพร้อมกับขบวนของพ่อ เดินลัดป่าไปแวะส่งใบโบกใบบัวที่โรงเรียนฝึกลูกช้างก่อน แล้วพ่อจึงจะไปทำงาน
พ่อตอบ ภูผาและน้ำใสมองหน้ากัน ทำตาโต แล้วพูดออกมาพร้อมๆกัน ขอไปด้วยครับ
ขอไปด้วยค่ะ
พ่อของเด็กทั้งสองมองหน้ากันบ้าง ก่อนจะพยักหน้าตกลง เด็กๆที่อยู่บริเวณนั้น เมื่อรู้ข่าวว่าใบโบกใบบัวจะต้องไปอยู่ปางช้างหลวง ต่างใจหาย อยากจะเล่นกับเพื่อนช้างก่อนจากกัน จึงตกลงพาลูกช้างไปเล่นฟุตบอลที่ริมตลิ่งเหมือนเคย เพื่อนเด็กเพื่อนช้างเตะฟุตบอลกันอย่างสนุกสนาน ยิ่งกว่าทุกครั้ง เล่นกันนานจนเด็กๆหมดแรงขอนั่งพัก จู่ๆน้ำใสก็ตีขาตัวเองดังเพีย ตะโกนเสียงดัง
คิดออกแล้ว เรามาทำบ่อทรายให้เพื่อนเราเล่นดีกว่า
แล้วน้ำใสก็อธิบายวิธีการทำให้เพื่อนๆฟัง บางคนรับอาสากลับไปเอาเสียมและถังน้ำที่บ้าน น้ำในแม่น้ำไม่เต็มฝั่ง พื้นทรายมีน้ำขังเป็นแอ่งๆ เด็กๆเลือกแอ่งที่ใหญ่ที่สุด ใช้เสียมขุดพื้นทรายในแอ่งให้ร่วนซุย จนแอ่งน้ำกลายเป็นบ่อทรายแฉะๆ ใบโบกใบบัว โบกหูแกว่งหาง วิ่งลงบ่อทราย ใบบัวนอนตะแคง ดิ้นพลิกตัวไปมา ใบโบกใช้ท้องไถ ขาถีบทรายขึ้นขึ้นลงลง ให้ทรายเกาช่วยแก้คัน เด็กๆช่วยกันตักน้ำสาดลูกช้าง เสียงลูกช้างร้องเอิ๊กเอิ๊กแอ๊กแอ๊กอย่างสนุกสนานและมีความสุข ภูผาและเพื่อนๆเข้ามากอดลูกช้าง ภูผาลูบหัวเพื่อนช้างเบาๆ เพื่อนรัก เพื่อนเล่น เราจะได้เล่นกันอย่างนี้อีกไหม คิดแล้วใจหาย เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆรู้หรือยังคะว่าใครที่ใจหาย ใช่แล้วค่ะ ทุกคนที่เคยอยู่กับใบโบกใบบัวต่างใจหายใช่ไหมคะ เมื่อรู้ว่าใบโบกใบบัวเนี่ยต้องไปอยู่ที่ปางช้างหลวง เด็กๆคะ คุณครูแอนมีกิจกรรมชวนกันคิดช่วยกันตอบมาให้เด็กๆอีกแล้วค่ะ ถ้าไม่นำใบโบกใบบัวไปไว้ที่ปางช้างหลวง นักเรียนคิดว่าจะเป็นอย่างไร เด็กๆลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะคะ หลังจากนั้นก็ให้เด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดภาษาไทย ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ในหน้าที่ 10 ถึง 11 และข้อที่ 3 ข้อที่ 4 ในหน้าที่ 12 และ 13 ค่ะ หน้าตาของแบบฝึกหัดก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ข้อที่ 1 เนี่ยให้นักเรียนวงกลมล้อมรอบข้อที่เป็นคำตอบจากเรื่อง ส่วนข้อที่ 2 ให้นักเรียนอ่านคำที่กำหนดให้ แล้วเขียนเติมให้เต็มคำค่ะ ในข้อที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นการเลือกคำตอบจากคำที่กำหนดให้ไปเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ และข้อสุดท้ายก็คือให้นักเรียนเขียนคำให้ตรงกับคำอ่านค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ เด็กๆของครูแอนเนี่ยเก่งกันทุกคนอยู่แล้ว สำหรับวันนี้คุณครูแอนก็ขอฝากให้เด็กๆกลับไปฝึกอ่านเนื้อเรื่องใจหายกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ